สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ทายชะตาค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์ณรีนะคะ ในการทำคลิปดวงความรักนะคะ วันนี้เป็นความรักของชาวลัคนาราศีราศีพิจิกนะคะ พิจิกคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคมค่ะ เป็นชาวลัคนาราศีพิจิกที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ตรงนี้ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เดี๋ยวมาดูเรื่องราวที่เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ของชาวลัคนาราศีพิจิกกันบ้างนะคะ ตรงนี้เป็นดวงทั่วไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นก็ อะไรที่ไม่ดีก็อย่าเก็บไปใส่ใจ ถ้าคิดว่าไม่ใช่เรื่องราวของคุณนะคะ สามารถที่จะเลื่อนผ่านได้เลยนะ อ่ะ ตรงนี้เราเปิดไพ่ไปเราคุยกันไปนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ ตรงนี้ลัคนาและราศีพิจิก พลังงานความรักที่อาจารย์ได้สามใบนะคะ พลังงานดีๆนะคะ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แต่ดูตรงนี้นะคะ เหมือนกับมันดูโอเค มันดูดีอะนะคะ สำหรับตัวคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิก ความรักระหว่างคุณกับเขาในเดือนนี้ ความเป็นสามถ้วย ความรักขึ้นมาดีนะคะ ความรักมีความแบบว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีมากๆเลยนะคะ มีความห่วงใย มีความเขาเรียกว่ามีความสวีท มีความเข้าอกเข้าใจกันมากๆนะคะ หรือว่าสามถ้วยตรงนี้บางคู่นะคะ อาจจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนนะคะ เพื่อนเรียนในโรงเรียนเดียวกันในมหาวิทยาลัยเดียวกันนะคะ หรือ เพื่อนร่วมงานกันก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ มันดูมีความเข้าอกเข้าใจ ดูมีความผูกพันซึ่งกันและกันนะ คนรักของคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกล มาจากต่างชาติต่างแดนนะคะ ดูสิเป็นคนต่างชาวต่างประเทศก็ได้ แล้วก็เป็นคนที่เก่งมากๆนะคะ เมจิกเชียนก็เป็นคนที่คุมหมดเลยนะคะ ธาตุทั้งสี่ดินน้ำ ดินน้ำลมไฟ อ่า นะคะ คุมหมดเลยนะคะ ตรงนี้ เป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่พลิกแพลงแก้ไขปัญหาเก่งนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับประสบความสำเร็จมาแล้วในระดับหนึ่งนะ คนคนนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ฉลาดมีไหวพริบดีมากๆนะคะ อ่า หนึ่งเหรียญ เดือนนี้นะคะ คุณอาจจะได้โชคลาภจากคนรักของคุณหรือเปล่า <laughs> นะคะ มีหนึ่งเหรียญเข้ามาด้วยนะคะ กับเมจิกเชียนนะคะ หรือมีข่าวดีอะไรบางอย่างจากต่างถิ่นแดนไกล <laughs> นะคะ ต้องมาลุ้นกันแล้วล่ะนะคะ น่าลุ้นมากๆนะคะ สำหรับดวงของชาวลัคนาราศีพิจิกที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ ลุ้นกันต่อนะคะ ราชินีเหรียญนะคะ เปิดมาไม่ธรรมดา ราชินีเหรียญก็มานะคะ เอ๊ะ ไปอยู่ตรงไหนดี ตรงนี้นะคะ อืม เหมือนสว่างขึ้นเลยนะคะ มีเก้าดาบ อาจารย์หาไฟดวงเล็กๆนะคะ มาตั้งตรงนี้แล้วรู้สึกว่ามันโอเคขึ้น เพราะเหมือนแสงมันจะส่องมามุมเดียว เห็นชัดขึ้นไหมเอ่ย มีราชินีเหรียญนะคะ มีเก้าดาบนะคะ แล้วก็มีเดอะฟูล ขอพลังงานทั้งหมด สิบสอง ใบนะคะ ขอดูเรื่องราวตรงนี้นิดนึง โอ้ คุณได้สามถ้วยนะคะ สามถ้วยกับสามถ้วย อ่า มีสองดาบนะคะ มี เอ่อ ราชาไม้เท้าค่ะ มีหนึ่งดาบค่ะ หนึ่งถ้วย โอ้ย ทำไมพลังงานความรัก แถว แถวที่สี่ พลังงานความรักดีงามนะคะ หกถ้วยค่ะ อืม รักครั้งเก่าหรือเปล่า ลมพัดหวนนะคะ Strength นะคะ ไพ่ของความเข้มแข็ง ราชินีดาบค่ะ แล้วก็ห้าดาบนะคะ อืม เหมือนกับว่าตรงนี้นะคะ ตัวคุณเองนะคะ ตัวคุณเองชาวลัคนาราศีพิจิก ตัวคุณเป็นราชาหรือราชินีเหรียญนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นราชาเหรียญ เป็นผู้หญิงก็เป็นราชินีเหรียญนะคะ เป็นผู้ชายเก่งผู้หญิงเก่งนะ เป็นคนที่ทำมาหากิน เป็นคนที่แบบว่าประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมาแล้วในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ ต้องบอกนิดนึงนะคะ คือมีพร้อมทุกอย่างเลย มีครบทุกอย่างเลยนะคะ เนี่ยดูสิ ในเรื่องการงาน ในเรื่องการเงินความเป็นราชาราชินีเหรียญของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ แต่ดูสิเสียอยู่อย่างเดียว เสียอยู่คืออะไร เสียอยู่คือกุ้มอกกุ้มใจเรื่องความโสดของตัวเรานะคะ <coughs> เรื่องความโสดของตัวเราแล้วก็เหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ย มีคนที่อยู่ในใจนะ คนที่อยู่ในใจที่ทำให้คุณอาจจะแบบว่าไม่สามารถเปิดใจให้ใครได้นะคะ คนที่เป็นสามถ้วยนะคะ คนที่เป็นคนที่แบบว่าคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน คนที่อาจจะเป็นเพื่อนร่วมเรียนกันมา คนที่อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่มีความรู้สึกดีๆต่อกัน อยู่ใกล้ชิดกันแล้วมันผูกพันนะคะ เหมือนกับว่าความรักครั้งนี้ของคุณเนี่ย มันเกิดจากความใกล้ชิด เกิดจากจากความได้ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะ มันอาศัยเวลา มันมีความรักความผูกพัน อาจจะในช่วงระยะเวลาหนึ่ง หรือบางคนอาจจะยาวนานกันเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้เจ้าความรักความผูกพันตรงนี้มันก็ ทำให้คุณเนี่ยอดใจไปรักเขาไม่ได้นะคะ หรือตัวเขาเองนะคะ ไหนขอดูนิดนึงนะคะ อ่ะ สามถ้วยกับสามถ้วยนะ ไม่ต้องวางนะ สองดาบนะคะ ตัวเขาเองนะคะ เขาเป็นราชาไม้เท้า หรือราชินีไม้เท้านะคะ ตรงนี้คู่กรณีของคุณ เขาอาจจะสองดาบนะคะ เขาไม่รู้จะเลือกทางไหน เขาอาจจะมีคนที่เป็นคนเก่าอยู่ในความสัมพันธ์ของเขาแล้วนะคะ แล้วก็เหมือนได้มาใกล้ชิดมาผูกพันกับคุณนะคะ แล้วเหมือนกับเขาก็ ก็เกิดความรู้สึกนะคะ หนึ่งดาบ หนึ่งถ้วยนะคะ เหมือนเขาก็รู้ตัวแล้วล่ะว่าเขาตกหลุมรักคุณ โดยที่เขาก็ไม่รู้ตัวเช่นกันนะคะ หนึ่งดาบ หนึ่งถ้วยตรงนี้ มันเป็นเขาเรียกว่าความรู้สึกที่แบบว่ามันเข้ามาเร็วอะนะคะ พอรู้ตัวปุ๊บนะคะ มันก็เหมือนกับว่าเขาตกหลุมรักคุณไปแล้ว เขาก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนะ ตรงนี้นะคะ หรือบางคู่ บางคู่เป็นรักครั้งเก่าที่หวนกลับมาหากันนะ หวนกลับมาหากันในเวลาที่เป็นสองดาบนะ อาจจะเป็นเวลาที่ตัวเขาหรือตัวคุณนะคะ ตรงนี้ไพ่อาจจะสลับตัวตนกันก็ได้นะคะ ตัวเขาหรือว่าตัวคุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์กับใครบางคนอยู่แล้ว แล้วการกลับมาครั้งนี้มันก็เลยกลายเป็นรักซ้อนเป็นรักสามเศร้านะคะ มันไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ ตัวคุณกับตัวเขานะคะ เหมือนกับว่าตอนนี้มันจะต้องพยายามเข้มแข็งอดทนฝ่าฟันอุปสรรคไปให้ได้นะคะ ใจคุณนะคะ ใจหนึ่งคุณก็รู้สึกว่าคุณอยากที่จะตัดสินใจนะคะ ดูสิ ราชินีดาบอยู่ภายใต้หนึ่งดาบ อยากตัดสินใจเด็ดเดี่ยวที่จะตัดใจจากเขา นะคะ อยากตัดใจจากเขานะคะ อยากกลับมาเป็นคนโสดที่ต้องไม่ต้องมีใครอยู่ในใจอะนะคะ ไม่ต้องมีใครให้ทุกข์ให้เครียดเนี่ย ให้กังวลเนี่ย ห้าดาบนะคะ มันอยู่ในสถานะแบบนี้มัน มันเหนื่อย มันท้อ มันเครียด มันกังวลเนี่ยนะคะ เก้าดาบ บางคนคิดมากนอนไม่หลับ อืม เห็นแล้วแบบรู้สึกสงสารแล้วก็น่าเห็นใจมากๆนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ไม่ได้อยากที่จะตกไปอยู่ในสถานการณ์ในสภาวะการแบบนี้ แต่ว่าเหมือนกับเหตุการณ์มันก็ ทำให้เราต้องไปอยู่กับสถานการณ์แบบนี้นะคะ โชคชะตาเล่นตลกกับเรานะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะ เดี๋ยวขอมาดูต่อสิคะว่าแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ ตามกันต่อนะคะ อ่ะ มาดูซิแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงกันต่อ ในเดือนนี้จะมีความคืบหน้าความชัดเจนอะไรไหม มีแปดเหรียญนะคะ ต้องมาลุ้นกันนะ จะยังไงนะคะ เด็กถือดาบ เด็กถือดาบจะมาพร้อมกับอะไรนะคะ มาพร้อมกับเจ็ดดาบ อ้าว ไหนว่าตัดใจไงคะ ตัดใจอะไรเนี่ยไปแอบส่องเขาอีกแล้ว ไปแอบส่องเขาใหญ่เลยนะคะ เจ็ดดาบ แล้วดูสิมันเป็นภาพที่แอบส่องจริงๆอะนะคะ ส่องใหญ่เลย เขาทำอะไรอยู่นะ เขาเป็นยังไงบ้างนะ เอ๊ะ เขาโอเคอยู่หรือเปล่า <laughs> นะคะ work from home นะ กินข้าวหรือยังไปแอบส่อง <laughs> นะคะ อารมณ์แบบมีความเป็นห่วง มีความคิดถึง มีความผูกพันกันนะคะ อืม ดูต่อ ดูต่อนะคะ High Priestess อื้อหือ ขึ้นมาชัดเจนนะคะ สถานะตรงนี้ เราอาจจะเป็นมือที่สามนะ ก็เลยได้แต่แอบส่อง แอบตามดู รักนะ แต่อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ อารมณ์แบบนี้ อ้าว Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา <laughs> ที่เล่นตลกกับความรักของเรา เขาเข้ามาอีกทำไมนะคะ ลองดูซิว่าเขาจะมากับอะไร เขาจะมากับอะไรนะ ห้า ห้าเหรียญ อื้อหือ ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย <laughs> มากับห้าเหรียญ ขอดูก็ต่อก่อนนะคะ เก้าเหรียญค่ะ ต้องมาลุ้นกันต่อนะคะ ว่าจะเป็นยังไง เจ็ดเหรียญ เหรียญเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สี่ดาบค่ะ ให้รออีกแล้วนะคะ รอแล้วได้อะไร อ้าว รอแล้วได้อะไร ถามกงล้อแห่งโชคชะตาสิ โอ้ย Tower เกิดขึ้นนะคะ อืม ยังไง ยังไง Tower ฝั่งไหนเนี่ย สิบถ้วย แล้วก็อัศวินเหรียญนะคะ เหมือนกับว่าตรงนี้นะคะ ตัวคุณกับตัวเขาเนี่ยมันค่อนข้างมีความผูกพันกันเยอะนะคะ เนี่ยอาจจะมีการฟันฝ่าอุปสรรคในเรื่องการงาน หรือว่าอะไรบางอย่างที่มันมีความใกล้ชิดผูกพันกันมาแต่เดิมนะคะ แล้วอาจจะมีช่วงที่ห่างกันไป อาจจะ work from home หรือว่า เอ่อ โชคชะตาชีวิตทำให้คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหรืออะไรบางอย่างนะคะ ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ไม่ได้ทำงานใกล้ชิดกันเหมือนเดิม แต่หรือบางคนอาจจะยังอยู่เหมือนเดิมก็ได้ แต่ว่าอาจจะ work from home นะคะเนี่ย เจ็ดดาบเป็นห่วงเป็นใยนะคะ เนี่ยเป็นห่วงใยแต่ไม่สามารถระบุสถานะได้นะคะ ต้องแบบว่าแอบแอบซ่อนๆนะ เป็นห่วงเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แอบดูซิใน Facebook ใน Instagram เขาเขาเป็นยังไงนะคะ เขาโอเคอยู่ไหมนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยเหมือนกับใจอยู่กับเขาตลอดเวลา แต่ว่าเหมือนกับค่อนข้างระวังตัวนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิก คุณก็ระวังตัว คุณอยู่ในมุมที่แบบว่าเงียบที่สุดอะ อยู่ในมุมที่แบบว่าเก็บตัวมิดชิดมากๆนะคะ ไม่เปิดเผยตัวไม่อะไรกับใครนะคะ บางคนอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณกับเขาเนี่ยอาจจะเกินเลยไปกว่าเจ้านายลูกน้อง หรือเกินเลยไปกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เกินเลยไปกว่าเพื่อนร่วมงานมานานแล้วในด้านของความรู้สึกนะคะ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาปรากฏขึ้นนะคะ แล้วเขามาพร้อมกับห้าเหรียญนะคะ การจะกลับมาขอโอกาส การจะกลับมาร้องขอความรักนะคะ ห้าเหรียญตรงนี้นะคะ ร้องขอความรักจากคุณ คนโสด หล่อๆ สวยๆ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ หรือตรงนี้ไพ่อาจจะ เอ่อ ไพ่อาจจะสลับตัวตนกันก็ได้นะคะ เจ็ดเหรียญ เหมือนตรงนี้เขากำลังพยายามแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างอยู่นะคะ บาง บางคนอาจจะแก้ไขปัญหาในเรื่องของการเงินธุรกิจหรืออะไรบางอย่างนะ มันอาจจะมีปัญหาอะไรที่เข้ามาแล้วทำให้เขารอคอยนะคะ หรือว่าตรงนี้นะคะ Tower มันเกิดขึ้นน่ะ เขากำลังรอคอยนะคะ การจบนะคะ การจบกับ เอ่อ คนรักของเขา การจบกับครอบครัวเดิมของเขานะคะ เนี่ย อัศวินเหรียญคนนี้นะคะ จบแล้วเขาอาจจะแบบว่าอยากที่จะกลับมาหาคุณนะคะ อยากที่จะมาหาคุณชาวลัคนาราศีพิจิก หรือว่าตัวเขาเองอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ ที่รอการเคลียร์ แต่ว่ามันเคลียร์กันไม่ได้นะคะ เนี่ย การ เอ่อ ร้องขอโอกาส ร้องขอความรักนะคะ กับคน คนรักเก่าของเขา แต่ว่ามันเคลียร์กันไม่ได้ Tower อยู่ภายใต้ห้าเหรียญน่ะนะคะ ยิ่ง ยิ่งเคลียร์ ยิ่งมีปัญหา ยิ่งเคลียร์ ยิ่งทะเลาะกันรุนแรงนะ Tower เกิดขึ้นแล้วก็แบบตัดจบ จบแบบเจ็บๆนิดนึงนะคะ อืม เสร็จแล้วเขากำลังจะเคลียร์สิ่งต่างๆ แล้วก็มุ่งหน้ามาหาคุณนะคะ อัศวินเหรียญคนนี้ อ่ะ เรามาดูซิแล้วจะเป็นยังไงนะคะสองเหรียญค่ะดูซิว่าเขาจะทำยังไงนะคะ คนคนนี้จะกลับมาหาคุณเจ็ดถ้วยค่ะแปดดาบ ราชินีไม้เท้านะคะ เขาจะกลับมาหาคุณจริงด้วยนะคะ นะ อันนี้เป็น ราชินีเหรียญนะคะ อันนี้อัศวินเหรียญ แล้วก็ ตัวเขานะคะ ราชาไม้เท้า อันนี้ราชินีไม้เท้านะคะ อ่ะ มาลุ้นกันต่อนะคะ ว่าจะยังไง เมจิกเชียนนะคะ เจ็ดไม้เท้าค่ะ เด็กถือเหรียญ เก้าไม้เท้าค่ะ ทำไมอุปสรรคมันเยอะอย่างนี้ <laughs> ขอดูต่อนะคะ สิบดาบ เราต้องหลบแล้ว เขากำลังพยายามแก้ปัญหาอยู่นะ มีห้าไม้เท้านะคะ Lovers ราชาเหรียญค่ะ เขารักคุณนะคะเนี่ย Lover กับราชาเหรียญนะคะ จบด้วยแปดไม้เท้านะคะ เหมือนกับว่าตรงนี้นะคะ เขาพยายามที่จะจบนะคะ แต่ว่าอีกฝ่ายนึงอาจจะพยายามยื้อไว้เนี่ยนะคะ สองเหรียญไม่ยอมจบอะนะคะ ส่วนตัวเขาอะก็เหมือนกับว่าเขาก็อยาก มาหาคุณนะคะ เนี่ยอยากมาตามความฝันที่เคยมีร่วมกันกับคุณ ความฝันในครั้งเก่าของคุณสองคนตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าเหมือนกับว่าคุณพยายาม เขาพยายามออกมาแล้วนะคะ แล้วก็ถูกยื้อเอาไว้ เนี่ยมันมืดแปดด้านนะคะ เขาก็ต้องกลับไปพยายามใหม่อีกรอบหนึ่ง Magician นะคะ พยายามที่จะพลิกแพลงแก้ไขปัญหา คราวนี้เขาจะยุติมันให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดไปเลยนะคะ ดูสิ เขาพยายามมากๆที่จะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคความเป็นเจ็ดไม้เท้าตรงนี้ ทำทุกวิถีทางนะคะ ที่จะทำให้ตัวเขาเนี่ยได้เป็นอิสระได้หลุดพ้นนะคะ ความเป็นเด็กถือเหรียญ เก้าไม้เท้าอุปสรรคมันเยอะนะคะ แต่หลังจากที่ต่อสู้ฝ่าฟันแบบไฟติ้งกันมาเป็นระยะเวลานานนะคะ เก้าไม้เท้ากับสิบดาบนะคะ เนี่ยเขาก็สามารถจบนะ จบยุติความขัดแย้งต่างๆตรงนี้ได้นะคะ เหมือนเขากำลังหาทางประนีประนอม แล้วก็สามารถที่จะประนีประนอมยอมความกันตกลงกันกับคนรักเก่าของเขาได้นะคะ ในที่สุดเขาก็ได้ หลุดพ้นนะคะ หลุดพ้นจากการที่ต้องอยู่ในความสัมพันธ์ตรงนั้นที่เขารู้สึกมัน มันไม่ มันไม่โอเคกับเขาแล้วอะนะคะ เนี่ยเขายังรักคุณอยู่นะคะ Lover กับ เอ่อ ราชาเหรียญนะ ตรงนี้คุณเป็นราชินีเหรียญแล้วก็ราชาเหรียญนะคะ นั้นตรงนี้ก็เป็นตัวแทนของคุณเลยนะคะ ไพ่ตรงตรงออกมาเลยนะคะ สำหรับตัวตนนะ เหรียญกับไม้เท้านะคะ นี่ก็เหรียญกับไม้เท้านะคะ สุดท้ายนะคะ เหมือนกับว่าตัวคุณสองคนเนี่ยจะสามารถกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนกันได้นะคะ เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายเขา <coughs> สามารถจบนะคะ กับความสัมพันธ์ในครั้งก่อนลงได้อย่างเด็ดขาด ดูสิ สิบไม้เท้าแล้วก็แปด แปดไม้เท้า เขาต้องจบตรงนี้ให้ได้ก่อนนะ เขาต้องแก้ปัญหา Magician สิบไม้เท้า เขาต้องแก้ปัญหาตรงนี้ให้แบบว่ามันจบจริงๆนะ มันจบจริงๆ ปัญหาทุกอย่างมันสามารถที่จะแบบว่า ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอะ คือไม่สามารถที่จะบิดพลิ้ว หรือว่ามีข้อโต้แย้งอะไรได้นะคะ จบจริงๆ แล้วก็สามารถที่จะมาพัฒนามากลับมารักคุณ กลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปได้นะคะ ความเป็นแปดไม้เท้าตรงนี้นะคะ แปดไม้เท้าคือไพ่ของความสัมพันธ์ที่มันพัฒนาขึ้นไปแบบในระดับที่สูงแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นเก้าไม้เท้าปุ๊บ มันจะกลายเป็นภาระนะคะ สิบไม้เท้าปุ๊บกลายเป็นแบบว่าโอ้โห เป็นปัญหาอุปสรรคชิ้นใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นแปดไม้เท้าคือค่ะไพ่ของการพัฒนาเรื่องการงานนะคะ หรือความสัมพันธ์ตรงนี้ที่ดีมากๆที่สุดแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามา ตรงนี้นะคะ กลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะคะ จบลงด้วยดีนะคะ สามถ้วยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็พลังงานความรัก พลังงานของหกถ้วยนะคะ ที่ทำให้คุณสองคนเนี่ย เหมือนกับรอคอยอีกฝ่ายหนึ่งก็ต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคนะคะ ในที่สุดก็เหมือนได้จะได้กลับมารักกันนะคะ ตรงนี้ปัญหาต่างๆมันดูค่อนข้างหนักหนาสาหัสอยู่เหมือนกันนะ อ่ะ งั้นก็ต้องอดทนใจเย็นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่นะคะ เอาชุดนี้ดีกว่า ชุดนี้อาจารย์เพิ่งจะใช้นะคะ ลองดูซิ ลองใช้เขาดูซิ จะเป็นยังไง เขาจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักครั้งนี้ integration โอ้โห มันต้องใช้การบูรณาการอารมณ์แบบยุทธศาสตร์ขั้นสูงนะคะ กว่าจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ integration รอกันนานเลยนะ กว่าจะบูรณาการ กว่าจะแก้ปัญหาความรักสำเร็จ บางคนรอจนอายุมากเลยนะคะ นะ มันใช้เวลายาวนาน แต่สุดท้ายมันก็กลับมาแก้ปัญหานะคะ มาสมหวังตรงนี้ได้ เอ่อ ว้าว Soul Time นะคะ เขาก็เด่นออกมาเลยนะ เหมือนเขารู้ว่าเขาอยากจะออก เขาอยากจะมาบอกกับชาวลัคนาราศีพิจิกว่า หลังจากที่มันแก้ปัญหาแล้วนะคะ นี่คือ Soul Time เวลาของจิตวิญญาณสองดวงที่ได้ กลับมารักกัน กลับมาสมหวังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ soulmate ของคุณถึงเวลาของเขาแล้วนะคะ อ่ะ มาลุ้นต่ออีกหนึ่งใบนะคะ กระโดดออกมาเลยนะ โดดออกมาแบบไม่เอาไม่ได้เลยอะ <coughs> Authority นะคะ เหมือนกับว่าในที่สุดเขาก็มีพลังนะ เขาก็กล้า take action เขาก็กล้าสู้เพื่อคุณสักทีนะคะ นะ ดีใจด้วยนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันกับไพ่ของ Whisper of Love เอ๊ะ อาจารย์ลืมอะไรหรือเปล่า อ๋อ ลืมดูวันที่เกิดราศีไหนยังไงนะคะ เดี๋ยวดูให้ โอ้ย ลืมดูพลังงานความรักด้วย <laughs> เดี๋ยวต้องเอามาดูนะคะ Do something for someone นะ เห็นไหม take action เขาจะทำเพื่อคุณสักทีหนึ่งนะคะ แต่ตรงนี้ไพ่อาจจะสลับตัวตนกันก็ได้นะคะ ต้องดูว่าใครไหนที่คนไหนที่เป็นฝ่าย take action ตรงนี้นะคะ Take a chance on love นะคะ สร้างโอกาสดีๆให้ความรักสมหวังสักทีนะคะ นะ ในที่สุดฟ้าดินก็เป็นใจจักรวาลก็ดลใจเขาเนี่ยทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อคุณแล้วนะคะ ทำอะไรดีๆเพื่อคุณนะ <coughs> อ่า action speak loudly นะคะ Express your love through action นะคะ เหมือนกับตรงนี้นะคะ มันมีโอกาสที่คุณจะ <laughs> เหมือนเล่าเรื่องของคุณให้กับคนอื่นฟังได้แล้ว สามารถที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนได้แล้วนะคะ บอกให้โลกรับรู้ได้แล้วว่า เอ้ย คุณกับเขารักกันนะ <laughs> อารมณ์แบบนี้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าพลังงานความรักตรงนี้นะคะ เป็นพลังงานความรักแบบไหนอย่างไร เป็น Phoenix Rising นะคะ <laughs> อารมณ์แบบว่าหมดหวังไปแล้ว แต่ยังกลับมามีความหวังได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ Phoenix Rising เหมือนนก Phoenix ที่กระโดดลงไปในกองไฟ เหมือนตายแล้ว แล้วเกิดใหม่ เกิดมายิ่งใหญ่แล้วก็สวยงามกว่าเดิมนะคะ ความรักของคุณก็เช่นกัน ว้าว มันเป็นความรักที่สวยงามนะคะ ความรักที่รอคอย ความรักที่ให้ ความรักที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน Healing นะคะ กลับมาเยียวยาจิตใจของกันนะคะ กลับมาปลอบใจกันนะคะ กลับมา เอ่อ อยู่คู่กันนะคะ ไม่ห่างหายกันไปไหนอีกแล้ว มาดูซิว่าเกิดวันไหนราศีอะไรนะคะ เกิดวันจันทร์นะคะ เกิดลัคนาราศีกันนะคะ ธาตุดินค่ะ Virgo ค่ะ ธาตุไฟค่ะ มาครบเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษ ชาวลัคนาราศีสิงห์ แล้วก็ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ไฟกับน้ำนะคะ ไฟมาให้น้ำดับ <laughs> ใช่ไหม จูปิเตอร์ค่ะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ เห็นไหมเอ่ย เหมือนมันไกลไปนิดนึงหรือเปล่าคะ โอเค อาจจะเห็นไม่ทั่ว ธาตุลมค่ะ ชาวลัคนาราศีกุม ชาวลัคนาราศีเมถุน แล้วก็ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ มีวิธีปิดเสียงแอป Shopee ไหมคะ ขึ้นมาตกใจจริงๆ วีนัสนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ เอ่อ Sagittarius นะคะ ลัคนาราศีธนูนะคะ ซ้ำนะคะ ลัคนา ลัคนาราศีสิงห์นะคะ ซ้ำเช่นกัน ธาตุไฟ <laughs> ธาตุไฟมาถี่มากๆเลยนะคะ คนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ คนที่เกิดธาตุน้ำนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ ธาตุน้ำมาแล้วนะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ไม่มีไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นได้ทุกลัคนาแล้วก็ทุกราศีทุกวันเกิดนะคะ เดี๋ยวมาปิดท้ายด้วยการดูดอกไม้นะคะ ดอกไม้แห่งความรักนะคะ ของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณได้ดอกอะไรเนี่ย Gerbera นะคะ Gerbera Daisy นะคะ Purity Cheerfulness and Innocence The present moment is filled with joy and happiness. If you are uh, attentive, you will see it นะคะ คนที่พูดคือคุณอะไรอะ ทิกนัทฮาน อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ <laughs> อาจจะอ่านชื่อเขาไม่ถูกหรือเปล่าขออภัย เหมือนกับความรักของคุณน่ะนะคะ อย่างที่บอกว่ามันอาจจะเป็นความรักครั้งเก่าที่หวนคืนนะ Purity มันมีความ มันมีความบริสุทธิ์ มันมีความแบบว่า อืม การเติบโตนะ ในเรื่องของความรักที่มันสวยงามอะนะคะ แล้วมันอาจจะเริ่มต้นมาตั้งแต่ในอดีตที่มันแบบว่าคุณยังเด็กๆกันอยู่ก็ได้นะคะ เนี่ย cheerfulness มันเป็นอารมณ์ที่สนุกสนาน อารมณ์ที่ innocent น่ะนะ วัยใสวัยที่เริ่มต้นคบกันตรงนั้น หรือถ้าคุณเริ่มต้นคบกันในวัยผู้ใหญ่นะ มันทำให้คุณรู้สึกมีความบริสุทธิ์ cheerfulness มีความรู้สึกสนุกสนานน่ะ ได้ให้กำลังใจให้ ให้แต่ละคนทำอะไรที่แบบว่าอาจจะมีความโลดโผนเหมือนเด็กๆนะคะ มีความ innocent อาจจะคบกันรักกันแล้วเหมือนกลับไปสิบสี่อีกครั้งหนึ่ง โอ้ย อารมณ์แบบอย่างนี้เลยนะคะ คุณได้ดอกเยอบิราเดซี่นะคะ ดอกไม้แห่งความรัก ดอกไม้แห่งความสนุกสนาน ดอกไม้แห่งความ <coughs> สดใสร่าเริง ดอกไม้แห่งความบริสุทธิ์นะคะ ความรักของคุณรอคอยอย่างบริสุทธิ์ใจนะคะ ในท้ายสุดแล้วนะคะ ก็จะได้สมหวังนะ หลังจากที่ต้องผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอุปสรรคต่างๆ ลุ้นกันมาหนักมากนะคะ ดีใจด้วยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ใครที่ยังเคลียร์ยังแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้ก็ขอให้แก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้โดยเร็วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามคนที่เข้ามาใหม่ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ